สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ เปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์เงินเยียวยา 5000 บาท ถึง 10 พฤษภาคม 2563 นี้นะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้เงินนะครับเยียวยา 5,000 บาทนะครับ ทาง กระทรวงการคลังนะครับ เปิดยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ จะหมดเขตในวันที่ 10 พฤษภาคม 2563 นี้นะครับ รีบเช็คสถานะนะครับ รีบยื่นทบทวนสิทธิ์ คลังเผยประกาศวันปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวนนะครับ 12.8 ล้านราย เตรียมจ่ายอีก 1.8 ล้านนะครับ รายนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 นาย วรรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท ล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน 12.8 ล้านราย แบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับ แบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองตั้งแต่รอบแรกจำนวน 44 ล้านราย กลุ่มที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติม และผ่านเกณฑ์จำนวน 5.0 ล้านรายนะครับ และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์และผ่านเกณฑ์จำนวน 33 ล้านราย กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน 11.0 ล้านรายภายในวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นี้นะครับ ก็นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้ก็ต้องรีบไปยื่นเรื่องเลยนะครับ ในวันที่นะครับที่แอดบอกไปนะครับ8 พฤษภาคม 2563 ส่วนที่เหลืออีกนะครับ 1.8 ล้านรายจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็นะครับจะ มีแบบฟอร์มด้วยนะครับ ในส่วนของการรับรอง ขออภัยครับ ในส่วนการ รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน เพราะว่ามี 2 กลุ่มหลักนะครับ ดังนี้ 1 กลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง กระทรวงการคลังจะพิจารณาแนวทางการให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไป 2 นะครับ กลุ่มที่ได้รับสิทธินะครับ กลุ่มที่ได้รับสิทธิแต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลครับที่ลงทะเบียนไว้ในกรณีนี้ท่านสามารถแก้ไขบัญชีให้ถูกต้องได้นะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินปุ่มสีเหลือง ซึ่งเมื่อท่านเข้าไปเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินแล้วจะขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ทั้งนี้การแก้ไขบัญชีสามารถแก้ไขได้ นะครับหนึ่งครั้งหากยังไม่เรียบร้อยขอแนะนำให้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วย เลขบัตรประชาชนจะสะดวกที่สุดนะครับโดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับกระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบและโอนเงินให้ทุกสัปดาห์ในวันอังคารนะครับ โฆษกกระทรวงการคลังนะครับย้ำว่ากลุ่ม ที่ขอข้อมูลนะครับทั้งนี้การแก้ไขบัญชีสามารถแก้ไขได้1ครั้งนะครับ หากยังไม่เรียบร้อยนะครับขอแนะนำให้ไปผูกบัญชีเพย์ด้วยหมายเลขประชาชนนะครับจะสะดวกกว่านะครับกระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบและโอนเงินให้ทุกสัปดาห์ในวันอังคารนะครับโฆษกกระทรวงการ คลังนะครับ ที่ขอข้อมูลประกอบอาชีพเพิ่มเติมจำนวนนะครับ 6.5 ล้านราย ครับโดยจำนวนนี้มีผู้ที่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกครับที่ครับ www. เราไม่ทิ้งกันนะครับ .com นะครับอีกประมาณ 600,000 ล้านรายนะครับโปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนี้ประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะล่าสุดของตนเองได้ที่ www. เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับตรวจสอบสถานะนะครับ ตรวจสอบสถานะนะครับปุ่มสีเทานะครับซึ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับเพราะจะมีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายและลดการเผชิญความเสี่ยงต่อ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับโดยหน้าจอจะแสดงผลเป็นสถานะต่างๆนะครับเช่นนะครับ หากได้รับสิทธิ์นะครับ จะพบว่าข้อความนะครับท่านได้รับสิทธิ์มาตราการเยียวยานะครับ 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วนะครับที่สุดในกรณีนี้นะครับโปรดรอรับการโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มนะครับที่แอดลงให้ดูนะครับตามนี้เลยนะครับ ตามภาพสไลด์นี้เลยนะครับที่แอดลงให้ดูนะครับ แล้วก็นะครับหากพบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะครับที่นำส่งพิมพ์หรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ในกรณีนี้โปรดรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของผู้พิทักษ์สิทธิ์ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งหากท่านไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองจะพบข้อความไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ พร้อมทั้งระบุเหตุผลนะครับไม่เห็นด้วยกับการผลการคัดกรองสามารถทบทวนนะครับสิทธิ์ได้นะครับสวัสดีครับ